ไปแล้วมาเล่าคลิปนี้จะพาไปดูร้านของเล่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีร้าน Toys R Us เมื่อก่อนผมไปฮ่องกงก็เพราะอยากไปร้านนี้นี่แหละคือเมื่อก่อนร้านนี้เป็นร้านที่คนเยอะมากเลยนะตอนนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปคนก็ซื้อของเล่นออนไลน์กันเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Toys R Us จะเป็นยังไงวันนี้ผมมาที่ร้านสาขาใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เข้าร้านมาก็จะเจอกาชาปองนะเมื่อก่อนนี้ว้าวมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีนะกาชาปองกดละร้อยห้าสิบบาทเดินเข้าร้านมาวันนี้คนไม่เยอะเลยนะฮะก็มีเนี่ยรูบิกอันนี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยหายากมากต้องมาซื้อที่ Toys R Us นะเดินเข้ามาเอ้ยแหมของมันยังเยอะอยู่นะแต่ว่าคนเนี่ยค่อนข้างโล่งนะเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดีกว่าว่าเขามีขายอะไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นมุมของเล่นเด็กนะแต่แน่นอนนะมันก็ของเล่นก็ของเด็กอยู่แล้วนะมีของเล่นไม้ของ Plan Toy นะอันนี้ก็เป็นไม้ดีๆนะคือเขาจะเคลมว่าไม้ดีสีดีปลอดภัยไม่มีพิษไม่มีภัยต่อเด็กนะราคาก็กลางๆนะบางช่วงก็มีลดนะแต่ตอนนี้ก็เป็นราคากลางๆทั่วไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมั่งก็เข้ามานี่จะเป็นมุมเด็กนะเดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่านี้จะเด็กไปนิดนึงตัดภาพมาตรงมุมนี้นะนี่จะเป็นมุมสเก็ตบอร์ดนะคือเมื่อก่อนสเก็ตบอร์ดเนี่ยหายากมากนะต้องมาหาที่ Toys R Us นะแต่ตอนนี้ก็น่าจะหาได้ทั่วไปนะมีสกูตเตอร์เด็กด้วยนะเดี๋ยวเราเดินดูต่อไปดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมุมนี้จะเป็นของเล่นเด็กนะฮะที่เป็นเด็กยุคสมัยนี้นะไม่ใช่สมัยเรานะมีซูเปอร์วิงมีโรโบคาโพลีมี Paw Patrol นะมี Cocomelon ด้วยนะซึ่งอันเนี้ยเด็กปัจจุบันเนี่ยจะรู้จักดีนะแต่รุ่นเราก็อาจจะไม่รู้จักกันเท่าไหร่นะมีปืนอัดลมปืน Nerf นะแล้วก็จะมีของที่ขายเฉพาะ Toys R Us ที่ Toys R Us import มาเองก็แบบนี้ก็มีนะตัดมาก็เป็นมุมของเด็กโตขึ้นมานะอ่าแต่เป็นของเล่นพวกเด็กที่โตขึ้นมานิดนึงนะเป็น Adventure Adventure เป็น boy นิดนึงนะเขาก็จะมีครบเลยนะคือมันมีความหลากหลายมากอ่ะมีมาเวลเรียกว่าที่เนี่ยราคาถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ว่าความหลากหลายเนี่ยเยอะแน่นอนนะไอตัวนี้คุ้นๆนะ Buzz Lightyear ละเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะไม่ใช่ Toy Story เวอร์ชันแรกนะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะเขาก็มีขายเหมือนกันมีให้เลือกเยอะข้อดีของมันคือมีให้เลือกเยอะจริงๆเดี๋ยวเราเดินไปดูมุมไดโนเสาร์ดีกว่าว่ายังอยู่หรือเปล่าอ่าเดินเข้ามานี่ไดโนเสาร์ตัวนี้คุ้นเคยมากเมื่อก่อนชอบมาดูนะมันจะร้องได้แต่ตอนนี้มันไม่ร้องแล้วนะเรียกว่าเป็นของคลาสสิกแล้วกันเด็กต้องมาคู่กับไดโนเสาร์นะเขาก็จะมีขายเยอะอยู่เหมือนกันนะก็มีไดโนเสาร์แบบตัวนิ่มๆอะไรอย่างนี้ก็มีขายนะเดี๋ยวเราเดินดูต่อไปนิดนึงจากไดโนเสาร์ก็จะมี Playmobil นะก็เป็นหิ้งใหญ่อยู่เหมือนกันนะ Playmobil มันก็คล้ายๆเลโก้แหละแต่ว่ามันน่าจะเป็นของเยอรมันนะก็มีของขายหลากหลายเลยนะโอ้โหดีมากเลยหันหลังกลับไปอ้าวเจอรางแบบนี้ต้อง Hot Wheels แน่นอนนะโอ้มี Hot Wheels นะมี Tomica ด้วยนะ Tomica นี่ของญี่ปุ่นเลยนะก็จะมีรถแบบสวยๆเยอะแยะมากมายราคาก็จะแพงขึ้นกว่า Hot Wheels นิดนึงนะเริ่มต้นนะสองร้อยเก้าสิบถ้าเป็นพวกสะสมอะไรก็สี่ร้อยเป็นพันอะไรก็มีนะโอ้แต่ที่นี่เขามีให้เยอะจริงๆของเยอะจริงๆนะคนอาจจะไม่เยอะอย่างที่เห็นนะครับผมก็ดูได้เดินดูแบบสบายๆเลยเนี่ยโอ้ของเยอะจริงๆนะ ราคากันเนี่ยสี่ร้อยอ่าห้าร้อยสี่ร้อยโอ้โหเยอะจริงๆหลากหลายมากมีหลายรุ่นหลายแบบเลย Hot Wheels ที่พูดถึงเมื่อกี้ก็มีนะ Hot Wheels ก็ราคาประมาณร้อยหนึ่งนะก็ราคาไม่ได้ถูกนะแต่ว่ามันก็จะมีหลากหลายรุ่นแล้วก็หิ้งมันจะใหญ่อะถ้าใครชอบแบบไหนอะไรเงี้ยคิดว่าที่เนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะเหมือนกันอ่าคู่แข่ง Hot Wheels Matchbox ก็มีนะที่นี่เออเยอะเหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นพวกรถไฟ ชินคันเซ็นที่แปลงร่างนะ อันนี้ก็มีอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหอันนี้ก็มาครบอ่ะที่เนี่ยมาแล้วครบอ่ะเห็นของเยอะอ่ะก็น่ามาตรงนี้แหละ อันนี้จะเป็นอของยุคใหม่และหุ่นยนต์สู้กันนะ มีพวกรถบังคับวิทยุ มีครบเลย มีครบจริงๆแหมมีแบบมันเยอะอ่ะมันเยอะมากๆเลยอ่ะคุ้มค่านะที่จะมาอ้าวมาดูมุมเลโก้แล้วขาดไม่ได้เลยของเล่นเด็กเลโก้แฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โหมีเยอะมากนะแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ราคาก็เหมือนให้ส่วนลดเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีปราสาทด้วย แล้วก็มีเป็นเลโก้ Dot นะที่แบบว่าเดี๋ยวนี้เป็นเลโก้ยุคใหม่ที่จะต่อมาแล้วเป็นภาพนะ มีเลโก้ Flower ตัวนี้ด้วยนะอ่ามีนี่ด้วยพีระมิดตัวนี้เพิ่งออกใหม่มานี้จะห้าพันกว่าบาทแพงอยู่เหมือนกันนะ ก็เขาจะมีมุมเลโก้เนี่ยผมว่าใน Toys R Us เนี่ยเลโก้เนี่ยค่อนข้างจะครองพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะ ก็เลโก้ก็จะมีแบบตั้งแต่เลโก้ Friends นะเลโก้ City นะอ่าเนี่ยอันนี้เลโก้ Friends นะที่พูดไปก็เด็กๆผู้หญิงก็เล่นได้มันจะน่ารักน่ารัก มีมุมให้ต่อเลโก้ได้ด้วยนะ แต่ว่าน่าจะยืนต่อนะไม่มีที่นั่งบางสาขาเนี่ยมีที่นั่งนะเนี่ยก็ต่อเล่นกันได้โอ้โหอ่ามีทีวีอะไรให้ดูด้วย น่าจะเป็นเลโก้ Friends นะอืมเยอะเหมือนกันนะที่นี่เรียกว่าเลโก้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หลากหลายดีนะ นี่เลโก้คลาสสิกก็เป็นบล็อกทั่วๆไปนะอ่าก็จบจากมุมเลโก้ก็มาเป็นพวกมุมพวกตุ๊กตาอะไรเนี่ยก็มี แต่ผมว่าราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกอะไรขนาดนั้นนะ แต่เรียกว่ามา Toys R Us เนี่ยมันจะเห็นกว้างๆเห็นเยอะๆซึ่งถ้าใครชอบเดินดูของเล่นนะที่เนี่ยจะเป็นที่ที่ใช่ของคุณแน่นอนอ่ะมีบาร์บี้ด้วยนะโอ้โหมีหลากหลายเลยนะ ผมไม่ได้มาดูของเล่นเด็กนานละแต่เอ๊ะมันหลากหลายจริงๆนะ ก็โดยสรุปนะฮะ Toys R Us ตอนนี้นะ ผมว่าคนมันน้อยลงไปเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะ แต่ว่าของเล่นน่ะยังครบยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ ไปแล้วมาเล่าวันนี้ก็พามาดูร้านของเล่น Toys R Us ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะจะเป็นสาขาใหญ่สาขาหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครอยากตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยนะ แล้วมาตามรอยมาดูกันก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะ คลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปนะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า